ก็สำหรับวันนี้เนาะ มาต่อกันด้วย นวโกวาท ในบทต่อไป สิกขาบทต่อไป ซึ่งต่อจากตอนที่ 3 เนาะ ตอนนี้คือตอนที่ 4 ปาจิตตีย์ 92 สิกขาบท มุสาวาทะวรรคที่ 1 มี 10 สิกขาบท ภิกษุต้องปาจิตตีย์เมื่อ ภิกษุต้องปาจิตตีย์เมื่อ 1. พูดปด 2. ด่าภิกษุ 3. ส่อเสียดภิกษุ 4. สอนธรรมแก่อนุปสัมปัน ถ้าว่าพร้อมกัน 5. นอนในมุ้ง นอนในที่มุงที่บังอันเดียวกันกับอนุปสัมปันเกิน 3 คืนขึ้นไป 6. นอนในมุงที่บังอันเดียวกันกับผู้หญิงแม้ในคืนแรก 7. แสดงธรรมแก่ผู้หญิงเกินกว่าหกคำขึ้นไป เว้นแต่มีบุรุษผู้รู้เดียงสาอยู่ด้วย 8. บอกอุตริมนุสสธรรมที่มีจริงแก่อนุปสัมปัน 9. บอกอาบัติชั่วหยาบของภิกษุอื่นแก่อนุปสัมปัน เว้นไว้แต่ได้สมมุติ 10. ขุดเองหรือใช้ผู้อื่นขุดซึ่งแผ่นดิน นี่ก็คือปาจิตตีย์ 92 สิกขาบท มุสาวาทะวรรคที่ 1 มีทั้งหมด 10 สิกขาบทเนาะ สำหรับต่อไป ภูตคามวรรคที่ 2 มี 10 สิกขาบท ภิกษุต้องปาจิตตีย์เมื่อ 1. พรากของเขียว ซึ่งเกิดอยู่ที่กับที่ให้หลุดจากที่ 2. ประพฤติอนาจาร สงฆ์เรียกตัวมาถาม แกล้งพูดกลบเกลื่อนก็ดี นิ่งเสียไม่พูดก็ดี ถ้าสงฆ์สวดประกาศข้อนั้น ข้อความนั้นจบ 3 ติเตือนภิกษุอื่นที่สงฆ์สมมุติ ให้เป็นผู้ทำการสงฆ์ ถ้าเธอทำโดยชอบ ติเตือนเปล่าๆ 4 เอาเตียง ตั้ง ฟูก เก้าอี้ของสงฆ์ไปตั้งในที่แจ้งแล้ว เมื่อหลีกไปจากที่นั่น ไม่เก็บเอง หรือไม่ใช้ให้ผู้อื่นเก็บ หรือไม่มอบหมายแก่ผู้อื่น 5 เอาที่นอนของสงฆ์ปูนอนในกุฏิสงฆ์ และเมื่อหลีกไปจากที่นั้น ไม่เก็บเอง หรือไม่ใช้ผู้อื่นเก็บ หรือไม่มอบหมายแก่ผู้อื่น 6 รู้อยู่ว่ากุฏินี้มีผู้อยู่ก่อน แกล้งไปนอนเบียด ด้วยหวังจะให้ผู้อยู่ก่อนคับแคบใจ เขาก็จะหลีกไปเอง 7 โกรธเคืองภิกษุอื่น ฉุดฆ่าไล่ออกจากกุฏิสงฆ์ 8 นั่งทับนอนทับบนเตียง หรือบนตั่งก็ดี อันที่มีเท้าไม้ได้ตรึงให้แน่น ซึ่งเขาวางไว้บนล่างลานที่เขาเก็บของในกุฏิ 9 จะเอาดินหรือปูนโบกหลังคากุฏิ พึงโบกได้เพียงสามชั้น ถ้าโบกเกินกว่านั้น ถือว่าเป็นปาจิตตีย์ในสิกขาบท 10 รู้อยู่ว่าน้ำมีตัวสัตว์ เอาราดหญ้าหรือดิน ถ้าเกิดว่ามีน้ำอยู่ในน้ำมีสัตว์เล็กๆ แต่ก็ยังตักน้ำนั้นก็ถือว่าเป็นปาจิตตีย์ โอวาทวรรคที่ 3 มี 10 สิกขาบท ที่ต้องภิกษุต้องปาจิตตีย์ เมื่อ หนึ่ง สงฆ์ไม่ได้สมมุติสั่งสอนนางภิกษุณี สอง แม้สงฆ์สมมุติแล้ว ตั้งแต่อาทิตย์ตกไปแล้ว สอนนางภิกษุณี สาม เข้าไปสอนนางภิกษุณีถึงในที่อยู่ เว้นไว้แต่นางภิกษุณีเจ็บป่วย หรือไม่สบาย สี่ ติเตือนภิกษุอื่นว่า สอนนางภิกษุณีเพราะเห็นแก่ลาภ คือเห็นแก่ลาภ อามิสสินจ้าง ห้า ให้จีวรแก่นางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติ คือไม่ใช่ญาติของตัวเอง ให้ไม่ได้ ก็เป็นปาจิตตีย์ ผิดสิกขาบทในโอวาทวรรคที่ 3 6 เย็บจีวรของนางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติ หรือใช้ให้ผู้อื่นเย็บให้ ก็ผิด 7 ชวนนางภิกษุณีเดินทางด้วยกัน แม้สิ้นระยะบ้านหนึ่ง เว้นไว้แต่ทางเปลี่ยว อย่างนี้ก็ผิด 8 ชวนนางภิกษุณีลงเรือลำเดียวกัน ขึ้นน้ำล่องเรือ เว้นแต่ข้ามฟาก 9 ฉันของเคี้ยวของฉันที่นางภิกษุณีบังคับให้คฤหัสถ์เขาถวาย เว้นไว้แต่คฤหัสถ์เขาเริ่มไว้ก่อน คือถ้าเกิดว่าของขบเคี้ยวที่นางภิกษุณีบังคับให้คฤหัสถ์ถวายแก่เราเนี่ย เว้นแต่คฤหัสถ์นั้นเขาเริ่มหรือถวายไว้ก่อนแล้วก่อนหน้านี้ สำหรับข้อ 10 นั่งนอนในที่ลับ 2 ต่อ 2 กับนางภิกษุณี นี่คือเป็นโอวาทวรรคที่ 3 ที่มี 10 สิกขาบท ซึ่งผิด แต่ ณ ปัจจุบันนี้ภิกษุณีไม่มีแล้ว ในโอวาทวรรคที่ 3 เนี่ย จะเน้นหนักในเรื่องของภิกษุณีเป็นเสียส่วนใหญ่ จึงไม่มีปาจิตตีย์ พระภิกษุจึงไม่ผิดในศีลในข้อนี้ เพราะว่าภิกษุณีไม่มี ณ ปัจจุบันนี้ไม่มีภิกษุณี สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบตอนที่ 4 ไว้เพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในตอนหน้า ขอความสุขความเจริญแก่ทุกท่าน ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟัง จ้า